เอ๊ะทำไมแม็กถึงอยากพูดเรื่องนี้จังเลยคำชมจากคนอื่นที่มาชื่นชมเรา เปิดขายเลย มันแฉะ มันเหม็น มันไม่โอเคเลย สร้างรายได้หลักแสน แม่ภูมิใจในตัวหนูจังเลย ที่ลูกอะไปสอนให้คนเขามีอาชีพมากขึ้น นี่แม่งแค่นั้นเลย จิตผูกอาหาร <laughs> วันนี้จะมาเจอเป็นรายการใหม่ของครูแม็กซ์นะคะ ชื่อว่าอาหารฮีลใจไปกับแม็ก อันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมิติของอาหารที่มีหลากหลายอารมณ์ แล้วก็มีหลากหลายรสชาติแล้วกันนะ ไม่ใช่เพียงแค่การกินเข้าเอาออก หรือทำอาหารเพื่อมีรายได้อย่างเดียว หรือไปสร้างอาชีพ บางทีมันก็น่าเบื่อเหมือนกันเนอะ ทำไมถึงมีแรงบันดาลใจในการทำรายการนี้ ส่วนตัวของแม็กเองอะถ้าเป็นเรื่องของอาหารจะมีเรื่องความสัมพันธ์เกี่ยวกับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะ ความต้องการของมาสโลว์คือมันเป็นความต้องการของมนุษย์ 5 ขั้น ความต้องการฐานแรกของมนุษย์ทั่วไปอะปัจจัย 4 ง่ายๆ คือกินอยู่รอด อันที่ 2 คือเป็นเรื่องของความปลอดภัยมั่นคง เรามั่นใจว่าพรุ่งนี้เรามีข้าวกิน กินแล้วสุขภาพดีสะอาด อันนี้คือเรื่องของความปลอดภัย อันดับที่3เนี่ยเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าหรูๆหน่อยก็ <laughs> connection อันดับ4เนี่ยมันเป็นเรื่องของการยอมรับ แม็กจะใช้คำง่ายๆ คือการยอมรับไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างเดียวที่เราพูดกับตัวเอง มันจะเป็นคำที่คนอื่นพูดมาเช่นคำชมจากคนอื่นที่มาชื่นชมเรา อันที่5เนี่ยง่ายๆ คือยอดบนสุดของอันดับที่5มันเป็นเรื่องของการสร้างคุณค่าอะไรบางอย่างให้กับโลกใบนี้ แม้กระทั่งตัวเราเองโอเคไหม แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันว่า เอ๊ะทำไมแม็กถึงอยากพูดเรื่องนี้จังเลย มันมีแรงบันดาลใจอะไร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เกิดเริ่มจากตัวเราเองเลย ที่ตั้งแต่เด็กเนี่ย แม่อยากให้เรามีวินัยในการตื่นเช้า ลูกสาวสวยมากบ้านนี้ คีย์ที่เขาเอามาลีดเราทำให้เราเริ่มต้นทำอาหาร คือเดินไปตลาดกับเขาตอนเช้า เขาปลุกเราทุกวันแล้วก็เดินไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ แม่มันแฉะ มันเหม็น มันไม่โอเคเลยแล้วทำให้เราแบบมี pain point ด้วยนะ เอาจริง key สำคัญที่ทำให้เราไปต่อ ทั้งที่ความหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีอะนะ คือเดี๋ยวฉันจะไปช่วยแม่ถือของแล้วฉันจะได้ของอร่อยกินตอนเช้า นี่แม่งแค่นั้นเลย คือจิตผูกอาหาร แล้วพอเริ่มโตขึ้นน่ะ มันเริ่มมีความสนใจทำอาหารให้แม่กิน ตอนนั้นอายุ 20 แล้ว 20 กว่าแล้ว เดี๋ยวถ้าแม่อายุเยอะๆอ่ะ แม่แก่แล้วอ่ะ ใครจะทำอาหารให้แม่กิน เพราะเขาติดทำอาหารกินเอง จุดนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นในการเริ่มเรียนรู้ ไปทำงานใช่ไหม แล้วกลับมาก็ทำให้แม่กิน แม่บอกว่าใช้ได้วะ เราก็แบบ ยกไหล่นิดหน่อย อาหารไทยปกติไม่ชอบไง เพราะว่าเรื่องเยอะ สุดท้ายแม่ฉันก็ไม่ได้กินอาหารฝรั่งทุกวันปะวะเราก็เลยแบบจ้องๆ แล้วก็ไปถามเขาว่าแม่ปรุงไงอะแกงมัสมั่นนี่โหที่บ้านเลื่องชื่อมาก แกงมัสมั่นแม่ทำไงอะแม่ปรุงเท่าไหร่ใส่เท่าไหร่แม่บอกว่าสังเกตเอาน้ำหนักมือมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ปากชิมเอา ไอเราก็แบบมีความรู้สึกยากจัง แต่สุดท้ายสิ่งที่เขาส่งมอบให้เราคือทำให้เรารู้เทสรสชาติอาหารสิ่งนั้นจริงๆ แล้วเราก็เริ่มใจฟูเลยค่ะแม่ชม เปิดขายเลย ขายเพื่อนก่อนนะ แล้วเพื่อนชิม เอ้าอร่อย เอาอีก เราก็เริ่มขยายทำเป็น homemade brand เพื่อให้คนรอบข้างอ่ะได้กินบ้าง เพราะตอนนั้นทำกายภาพด้วยค่ะ มีงานประจำทำเนาะ เดินทางมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเรา ทำคนไข้ private 100%แล้วมีเวลาของตัวเองตั้งแต่อายุ 25 ไม่เคยไปเรียนเชฟที่ไหนเลย ไม่เคยไปสมัครเรียนสถาบันใดเลย เรียนรู้จากคุณแม่อย่างเดียวจาก YouTube จากอะไรเงี้ยแล้วก็มาประยุกต์ใช้ทำไปเรื่อยๆ จนมันเกิดเหตุการณ์ว่าโรคติดต่อที่มันฟุ่มเข้ามา กลายเป็นว่าอาหารมันไม่ใช่แค่ความรักในบ้าน มันเลยทำให้แม็กทำอาหาร 100 กล่องเพื่อที่จะไปขายในอีเวนต์ต่างๆ อาหารกล่องนี้มันเลยทำให้เราได้ไปเจอคนใหม่ๆ มันทำให้เราเจอ connection มันทำให้เราเจอคนรู้จัก มันทำให้เราต่อยอดอะไรไปมากมาย ผลลัพธ์ในชีวิตก็เปลี่ยนความสำเร็จก็เปลี่ยน พอมาวันหนึ่งเราทำไปเรื่อยๆค่ะ จนเราตัดสินใจว่าฉันจะเอาสิ่งที่เรามีจากประสบการณ์ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยสร้างรายได้หลักแสน เอาออกมาสอนผู้คนให้เขามีอาชีพ อันนี้มันเป็นความรู้สึกอีกแบบนะ ที่เราได้ทั้งการชื่นชม ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งคุณค่าในชีวิต ได้ช่วยเหลือผู้คนเป็นผลกระทบให้กับสังคมมากขึ้น สุดท้ายที่พอเราเริ่มสอนปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันกลับมาคือแม่บอกกับเราว่าแม่ภูมิใจในตัวหนูจังเลยที่ลูกอะไปสอนให้คนเขามีอาชีพมากขึ้น ยิ่งกว่าการได้เงิน มันคือรอยยิ้มจากคนรอบข้าง รอยยิ้มจากแม่ที่ยิ้มให้เราเห็นความภาคภูมิใจ รอยยิ้มจากคนที่ได้กินอาหารของเรา มันจะเติมเต็มให้คุณขยายผลลัพธ์ใหญ่ขึ้นในชีวิตได้แน่นอน พอเห็นภาพไหมคะทุกคนติดตามไปพร้อมๆกันค่ะจะมีมิติหลากหลายมากที่แม็กอยากให้พวกคุณมีแรงบันดาลใจว่าอาหารน่ะมันจะทำให้รู้สึกดีกับตัวเอง อยากทำอะไรเพื่อคนอื่นมากขึ้น และรู้สึกอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นก็ได้นะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้า